สบายดีสบายดีเป็นอะไรขึ้นน uh uh ี้ท่าอะไรนี่พ่อไปเลยโอ้เหลือเกินตาตัวคุณสังก้าเนาะตกทูไปเลยขบะบาทอยู่นี่คุยไปเลยทั้งนาวิทย์ทั้งหลังโบวิทย์ mình kha hồi xưa rồi, này nay mình khéng, nó bằng hạt thoi, nhung bộ đây bờ, nhung nào đây Hả? Bó, bó thói làng. Thói làng này kinh bít đấy, bờ đấy, pì đấy, pì ơi bít thoi ถ้าไปหน้าน้ไปหน้าน้มันที่าูนีมันยากแล้วมันที่ักจะชกฮักไอ้ยากอีกว้าวโอ้ยยยยย่ยยยกยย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 อกนอยอยนย

รถตักสิสไปรถนครับรถครับเนื้อมัลักลักอัย่าไม่เหมือนกันเลดงเลลิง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 วัดีนิจดึงถึงวัดดึง ยังปวดวายฮะปวดได้แล้วสำเร็นะโ้ิ้นอยมือใจหัวใจเฮ้ยกีดีจังอ้ฮะอ้มืใจหัวใจต่อไปได้อ ये था कुछ हुआ

ต oh no? uh ัวงามต้นเาเด็ดไอ้สข้เนองเปนอะไรเอ๋อดัวเนาะคมนะทสเนียเลยเลยด้เเลยเตอดซลอี่ลลอไฟเป็นกเีเนาะเนี่เดอยเลยาเนี่ยเอสเ

เด็กทาควาชาทอาดให้กบบกบ้ามือหนาม่าบ่มือนี้วกบ้าก็อยู่ไอินเด้ดิน่เฮยมีลาทองห้อนนะมีห้ารดลิงอ๋อมีลาองห้อนอยู่เป็ดไปยู่เมื่อเมื่อชอบเป็ดมื่นะอยากเีดไปดูมือนนิเป็ดอยู่น่ามันมาเจอเป็ดตัวจริง

ทำไมคุณหาลกจรงอันนี้บ่อไถ่หนุเป็นไหญิถึาโชคภาคเขียวนะฮะเด้ด้กคือเออตั้งเ็มเนี่ยอนีน่ยนตานึ้งงันตึงรอมันลาบของมันดูมได้คุณเป็นลไรในโล้เออยืนถึงมดีไล่ไล่มัน

เขาเบ่งดานมาหลายเฮ้ยเขาจะเพิ่ให้พของลานนั้นพรอนเออพรอนนำผู้สาวบ้านห้าอ่เออห้ได้ไรก็พอดเออไม่เลยพรอนจะใช่เลยสยูเอ็นกอเพื่อะเอ่อยูเอนพูดเออเอาพรอนนี่บอกจะรอบบ้ามาเอาเสียงไห้จะรอบอีเออ

พอดีอาณาทั้งน้องตูนจอดรถไปเห็นน้องบองจะไปน้ำน้องยิ้วหน่อยน้องยิ้วกับมาทุกน้องตูนยู่นีจะได้ลาปกติหรอไปกันเรื่องเบาหนุนะนะก็เลยมาตามมาเกหินกับมันบวกกันขึ้นมากเลยโบหนขึ้นเลยครับับห็นนะใต้ไหนพอดีท้้งหน่าอะไรชนข้างหน้าอะไรนก็ตึกมัน ไเลยมันมันถูไเลยหดหน้าเตี้ยเด็ทั้งหน้าไปซอย้วแต่ว่าทั้งหลังอ่าการยินมันเบิกห่ท่านแล้วมันมันหลดไวน่าดแต่ท้งหน้าก้อแห้ไงมันก็มันข้าเพราะวันี้มันเฉยขึ้เด็กเฉยเดมันเฉยเลยมันชุขึ้นแบบทั้งหน้าก็เห่นยยดตรงมากยยยางกวัยางกระยางกระซินอยู่ อือจดไหมจไหมในมือเืเดินทางได้จไป่ดคก้าวรากรคุณมาได้ไม่มีขึ้นเย รานพี่น้องก็เดินทางกับก่อนเนาะจะนี่อนน่ะเหบึ้นนินึงเดี๋ยววนียังรุนแร่งดอกพี่น้องีกอะรถน่องนิ้วขึ้นอีนแต่มันค่ำจะมันค่ำแหละพอดีทารถทับท้องนมันประมาณนี้เดี๋ยวค่ำเดี๋ยวีนเร็วๆเราไ้แต่ขึ้นรถมาเตียงี็ได้อยู่ดันซีเดี๋ยวมันเป็นเพี่กันกตคองกของไม่น่าหน่ยกคองมันกจะต้องเอาทาร์ตินึงวมันก็ได้อยู่ยีนี้กั ดีวันนี้แหละมาสองสองกันตตัวกันใคดีนอขอตัวเดินทางกับบอลีเฮงบต่ทุกคนบายดีเดอนเดอสบายดีพี่รุน่นบายดีเดอไป,ไปุข้างหลังปุตบ่ไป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 